ค่ะ คุณป้า สำเร็จอยากถามว่าคุณป้าพอใจกับโสมแดงมากไหมคะ
พอใจมาก
ค่ะ
พอใจมาก เพราะว่าตั้งแต่ใช้มา
ตั้งแต่ ค่ะ
ไม่มีตัวไหนเลยที่จะดีเท่าตัวนี้ เท่าโสมแดง
ฉีดทั้งหมดกี่ครั้งแล้วคะที่คุณป้าฉีดมาตั้งแต่เริ่มทุเรียนมันจะตายอ่ะ
อ๋อ 4 เดือนแล้วนี่มันกี่ครั้งอ่ะ
อ๋อ4 เดือน
เดือนแรกมัน4 ครั้ง เดือนที่สอง3 ครั้ง
อ๋อค่ะ
เดือนที่สามมันก็2 อาทิตย์หนึ่ง
ความพอใจของคุณป้าเนี่ย
ก็ 10 กว่าครั้งแล้ว
สุดยอดเนาะ
จ้ะ
จากต้นจะตายสามารถฟื้นขึ้นมาแบบนี้ได้
จากต้นจะตายแล้วฟื้นขึ้นมาได้
ค่ะ คุณป้าอยากบอกอะไรกับชาวไร่ที่เขาทำทุเรียนไหมคะอยากบอกต่อไหมคะ
ก็อยากให้เขาหันมาใช้โสมแดงดูเหมือนอย่างป้านี่แหละเพราะป้าพอใจในโสมแดงมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ต้นทุนน้อย
ค่ะ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายใช่ไหมคะ
ไม่เป็นอันตรายต่
มันเป็นชีวภาพเนาะ
อร่างกาย
ค่ะสุดยอดเนาะ สุดยอดเลย
ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย สุดยอดของฮอร์โมนต้นไม้แล้วล่ะ
ค่ะชีวภาพสกัดเนาะ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณข้อมูลดีๆ
นี่ยังไม่เปลี่ยนอะไรใช้เลยนะตั้งแต่เอามาใช้เนี่ย
ตั้งแต่ใช้โสมแดงมา
ไม่เปลี่ยนอะไรเลยใช้โสมแดงอย่างเดียว
สุดยอดเนาะ สุดยอดจริงๆโสมแดงเราเนี่ยชุบชีวิตต้นทุเรียนนะ
ค่ะ ป้าตุ๋ยทำยังไงคะต้นทุเรียนถึงได้ออกมาสวยขนาดนี้คะ
อ๋อใช้โสมแดงฉีด
ค่ะแล้วก็อัตราการใช้ค่ะป้าตุ๋ยใช้ยังไงคะ
อันนี้10 ซีซีอันนี้10 ซีซี
ค่ะ
ใส่ถังต่อน้ำ16
อืม
ลิตร
ค่ะค่ะ
โอ้ใช้แค่10 ซีซีเองเหรอคะ
ค่ะ
จ้ะ
โอ้โห
แล้วฉีดยังไงคะ
ถ้า 20 ซีซีมันจะเค็มไป
ค่ะฉีดยังไงคะกี่ครั้งต่อ
อืมค่ะ
อาทิตย์ละครั้ง
ค่ะอ๋อค่ะ
อาทิตย์ละครั้งเนาะ
ค่ะ
อาทิตย์ละครั้ง
นี่ค่ะมาดู
ค่ะ
จากต้นใกล้ตาย
แต่ตอนนี้ เดือนละ2 ครั้ง
ค่ะค่ะคือ
ค่ะ เห็นไหม
อืม
ค่ะมันไม่ตายแล้ว
มัน
มัน
ค่ะ
ไม่ตายไป
ฟื้นแล้วฟื้น
ฟื้น
มันฟื้นแล้วเนี่ยมัน
แล้ว
ค่ะ
จาก
ฟื้นแล้ว
สวยด้วยค่ะ
ต้นใกล้ตาย
ฟื้นแล้วเนี่ยแตก
ออกยอด
เขา
ใบใหม่
ออกหน่อ
ได้กิ
อันนี้
อืม
นอาหารอิ่ม
อ
ค่ะ
ค่ะ
ืม ได้อาหารครบจากโสมแดง
แล้ว
ใช่
ป้าตุ๋ยพอใจไหมคะ ที่
พอใจค่ะใจมาก
ใช้ค่ะสุดยอดมากค่ะค่ะ
ยอด
อย่างนี้ต้อง ขอ ท่านเอ็มภาษาอังกฤษ ที่ นำผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้ชาวเกษตรกรนะคะ
โสมแดง
รู้จัก
รู้จัก
ไม่รู้จน
ไม่รู้จน
ใครรู้จักเรา
ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีโอ
คนนั้นโชคดี โอ้
เยี่ยมค่ะ
เย้